Merry Christmas จัดสุขสันต์วันคริสต์มาสเพื่อนๆสุขขู่สุขคนจ้ะเพื่อนๆทั้งชาว YouTube ชาว Facebook ชาวเลี้ยวสุขขู่สุขคนเด้อจ้ะ แรกเนี่ยต่อยก็เตรียมแล้วสำหรับชาวยุโรปเนาะชาวเยอรมันเอาบอกง่ายๆซะจ้ะวันที่ยี่สิบสี่เขาก็สิจัดเลี้ยงกันก็สิมีลูกหลานมากันเนาะ มาครอบครัวมากินข้าว กินอาหารกันช่วงหาโมงแลงเขาก็สิพาผู้ใดที่มีลูกมีหลานเนาะพากันไปโบสถ์ก่อนจ้ะแล้วก็คนเป็นแม่เป็นพ่ออยู่บ้านก็สิเตรียมของขวัญมาซ่อนไว้ใต้ต้นคริสต์มาสเพราะว่า เขาสิบ่เอาของขวัญมาตั้งไว้ก่อนจ้ะเพื่อนเพราะว่าหลังจากที่เด็กไปโบสถ์กันแล้ว ของขวัญก็สิมาซ่อนไว้แต่ซุมื้อนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปนิดนึงถ้าผู้ใดที่ลูกใหญ่แล้วเนาะลูกนอนตื่นเช้ามาก็สิเห็นแล้ววันที่ยี่สิบสี่มีของขวัญอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสเพื่อนๆเด็กน้อยก็สิตื่นเต้นเนาะแต่ก็ยังบ่มีสิทธิ์เปิดของขวัญแต่ก็สิเปิดได้อีกเทื่อนึงก็ยามแลงหลังจากที่ไปโบสถ์แล้วก็กินข้าวกันแล้วสำหรับของอาต้อยนี่ลูกใหญ่แล้วจ้ะเพื่อนๆอาต้อยก็ใส่วิธีลูกอยากได้หยังไปซื้อกันเลยจ้ะของอาต้อยคือกันอาต้อยอยากได้หยังลูกก็พาไปซื้อปีนี้ของขวัญอยู่ต้นคริสต์มาสมีว่างบ่บ่หลายจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าต้อยไปซื้อให้ลูกเบิดแล้วเนาะ แล้วก็ใส่กันแล้วนำจ้ะ นี่ก็เป็นต้นคริสต์มาสจ้ะเพื่อนๆจ๋า มีของขวัญอยู่นิดนึง อันนี้ก็คุณลุงเตรียมมาให้อาต้อย จักแม่นอีหยังดอกจ้ะ แล้วก็ในซองนั่นก็เป็นของลูกบุญธรรมเพิ่นเอา เป็นเขาเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นโบชัวบ่เฮืออยู่นี่เขาเอิ้นกุ้ยช่ายเนาะสำหรับไปสาอาบน้ำอุ่นน่ะจ้ะเพื่อน เพิ่นเอามาให้ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละจ้ะ ต้นคริสต์มาสปีนี้ก็อาต้อยก็ใส่สีคือกันกับปีปีปีที่แล้วก่อนพุ่นล่ะเพื่อนๆตรงนี้อาต้อยก็บ่ได้จัดหยังหลายจ้ะ เอาแค่มาตั้งไว้นิดหน่อยจ้ะเพื่อนๆจ้า เพราะปีที่แล้วอาต้อยแทบจะบ่มีหยังตั้งอยู่ในบ้านเลยจ้ะเพราะว่า ตั้งน้อยที่สุดเลยจ้ะ เดี๋ยวสักหน่อยอาต้อยก็สิถ่ายเบิ่งตอนอาต้อยกินข้าวกันอีกเทื่อนึงเด้อเพื่อนๆจ๋า
Ja, ich habe da drei Stück, ich habe auch fünf.